Yo what up สวัสดีครับทุกคนกลับมากันอีกแล้วนะครับ กับคอนเทนต์ EAFC 24 นะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมแพ็ค87 บวก Base Icon Player Pick ได้กลับมาแล้วนะ ทั้งตัว Base ทั้งตัว Centurion นะครับผมได้ refresh กลับมาแล้ว ซึ่งนักล่าฝันอย่างเรา แมงเม่าอย่างเรา ผู้มีความหวังลมๆแรงๆแบบเรา จะหลุดพ้นเงื้อมือไปได้ยังไง ยังไงวันนี้เราไปแน่นอนครับผม แต่ก่อนจะไปที่แพ็คไอคอนเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันบ้างดีกว่าว่ามี SBC อะไรมาใหม่บ้างนะครับทุกคน โอเค ผมมี login Daily Login Upgrade นะครับผม เดี๋ยวไป login กันก่อนเลยดีกว่า แล้วก็มีใครได้เปิดแพ็คไอคอนอะไรไปแล้วบ้างไหม ได้ตัวอะไรบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นะ โอเค ซึ่งเมื่อครั้งนี้แล้วผมเปิดได้อะไรก็เพื่อนๆสามารถไปดูกันได้ใน short ของYouTube ผมได้เลยนะครับผม ผมลงมาแล้วว่าผมเปิดได้ตัวอะไร บอกได้เลยว่าตำนานทั้งนั้นที่เปิดมา ใช้คำว่าไม่ทั้งนั้นสิ ตำนานตัวเดียวทั้งนั้นที่ได้มาจำฝังใจแน่นอน มีที่มาใหม่ก็มีเอียนไรท์ใช่ไหมเอียนไรท์ในปีกขวานะ แมวใน playstyle จรวดนะครับผม skill move 5 weak foot 4นะ เอียนไรท์เล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะตำนานอาร์เซนอลนะครับผมเอียนไรท์โอ้โห playstyle เก่าเขาเป็นรู้สึกจะเป็น chip shot ใช่ไหมแต่นี้ให้มาเป็นจรวดปูดปาดปูดปาดนะครับผมเอียนไรท์ค่าทำเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่ใช้ทั้งหมด 9 ทีมนะ ค่าทำโอ้โห ถือว่าเดือดใช้ได้เลย น่าจะมีประมาณสัก300,000 400,000ได้อยู่เนี่ย โอเค ใครที่เป็นแฟนเอียนไรท์ก็ไปจัดกันได้นะครับทุกคน เดี๋ยวเรากระโดดไปกันที่ผู้เล่นใหม่ของ Winter Wildcard Team 3 แล้วกันว่าที่มีมาใหม่ในวันนี้มีใครบ้างนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอไปที่Concept Player ก่อนละกัน จะดูว่ามีใครมาใหม่บ้างนะครับผม ได้ข่าวว่าเดือดเดือดก็มีแบบเป็นมีมก็มีแบบเอาฮาก็มีนะครับ EA จัดให้อยู่แล้ว โอเค อันนี้ก็เป็นทีมผมปัจจุบันที่ผมใช้อยู่นะครับผมอาจจะยังไม่เดือดมากแต่ว่าแบบผมอยากเสริมกองหลังแทนอุมติตี้อ่ะ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ผมเซอร์ไพรส์มากคือไกเซโดนะ ผมใช้ไกเซโดแล้วผมรู้สึกก็แบบเออไอ้นี่มันเก่งดีว่ะหลายๆคนอาจจะแบบมองข้ามไม่ชอบอีแต่ว่าเอ้ยผมว่าไกเซโดมันโอเคอยู่นะ หรือเพราะผมอาจจะเป็นแฟนเชลซีด้วยมั้งเลยมีพลังแบบว่าลำเอียงอะ bias อะไรเงี้ยพลังกับลำเอียงไม่เป็นกลาง โอเค เดี๋ยวเราไปดูการ์ดของ Winter Wildcard ก่อนดีกว่าว่าทีมใหม่มีใครบ้าง โอเค ผมเลื่อนลงมาก่อนน่าจะล่างสุดเลยใช่ไหมโอเคฮะ เลือกเป็น concept มีมาวันนี้เห็นในไกลเลยโมซาร่าครับผม อัพ weak foot หรือยัง ยังไม่อัพเหมือนเดิมครับ ยัง 4-3 เหมือนเดิมนะ skill move 4 weak foot 3แต่ที่เพิ่มมาคือตำแหน่งกองหน้านะครับผม กองหน้ากับตัวรุกด้านขวานะ โมซาร่า stat up มาเป็น 92 นะครับผมแต่playstyle เดิมเหมือนเดิม ผมบอกเลยยังไงก็เดือด ยังไงก็เดือดราคาเดือดแน่นอน ไม่ต้องห่วง ผมว่ายังไงราคาก็เดือดแน่นอน 3 ล้านปะเนี่ย โอ้โอผมเอาตรงนี้ออกก่อน เท่าไหร่2 ล้านนะครับผม โมซาร่า โอ้ถ้าเปิดได้กรีดลั่นเลยผมใช้ตัว Team of the Month อยู่นะ แล้วก็อีกคนนึงกูตัวกองหน้าร่างทรงปีเตอร์เช็คปีที่แล้วปะเนี่ย กูตัวกองหน้าครับทุกคน โอ้ย skill move 4 weak foot 4นะสูง6ฟุต6กูตัวกองหน้า เอาเข้าไปมาใน playstyle aerial ด้วยนะครับผม แล้วก็ power header ด้วย สายเปิดมงเลยนะครับผมสายเปิดมงแน่นอน แล้ว dribbling ก็ 99 กี่อันเนี่ย dribbling มี 99 4 อันนะ Agility 99 Balance 99 Reaction 99 Composure 99 โอ้โห Shot Power 99 โอ้ ไม่รู้ว่าผมยังไม่เห็น in game ว่าเป็นยังไง แต่ว่าร่างทรงปีเตอร์เช็คหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมว่าไอ้ทีมสารเนี่ยมันทำให้เรานึกย้อนไปถึงไอ้ Shapeshifter เมื่อปีที่แล้วนะ แต่รู้สึกปีนี้มันมาเร็วผิดปกติ แล้วก็ตัวต่อไปครับผมคาเซมิโร่กองหน้าเหมือนกันครับผมคาเซมิโร่กองหน้ามันใน weak foot 5นะ playstyle power shot วิ่ง 90 อ่ะ คิดดูดิถ้าเกิดพลังแบบนี้นะ แบบวิ่ง 90 นะแล้วไปอยู่ในเกมรับนะ ผมว่าป่านนี้ราคามันพุ่งไปแล้วคาเซมิโร่ shot power 99 นะครับผมยิงแรง เอาเข้าไป อันนี้ผมว่าไม่มีแต่มีมทั้งนั้นเลยว่ะ เดี๋ยวเอาตัวที่ผมสนใจแล้วกันนะ มีใครอีกไหมจูสคุนเด้ในตำแหน่งของมิดฟิลด์ตัวรับใช่ไหม3-3มันยืน โอ้โหยืนแต่กองกลางกับมิดฟิลด์ตัวรับนะ โอ้แต่ข้อเสียของกองกลางมันเท้าสามมาเลยแต่เรื่อง AI การแย่งบอลการจิ้มบอลยังไงกุนเด้มันยืนหนึ่งอยู่แล้ว มาใน playstyle bruiser นะ bruiser plus นะครับผมจูสคุนเด้อีกตัวหนึ่งมีใครอีกไหม เดี๋ยวเลื่อนลงมาก่อนโอ้ไม่รู้ว่าผมจำได้ครบหรือเปล่า แล้วก็มีดาวิดซาลิบา ไม่ใช่สิ ใช่ดาวิดวิลเลียม ไม่ใช่ดาวิดสิ วิลเลียมซาลิบา ออกมาให้หลังหักสำหรับชาว EVO ที่ไป EVO ตัวไอ้ rare defender ใช่ไหม ก็พอทุกคนแห่ไปทำกันไปอะไรกัน EA ออกจัดทันเลยละกันออกตัวนี้มาเลยละกันดีกว่าด้วย ตัวนั้นทำ EVO มาประมาณ 85 ใช่ป่ะ แต่ซาลิบาตัวนี้จัดมาเป็น 87 นะครับผมพร้อมกับ playstyle ตะขอทองนะ มันเรียกว่าอะไรวะ intercept โอเคซาลิบาตัวนี้ เรื่อง AI ไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว เก่งอยู่แล้ว ผมว่าตัวนี้ขอดูราคาหน่อยละกันว่าแบบราคามันแรงหรือเปล่าสำหรับซาลิบา อ๋อ ตัวละ300,000นะครับผมไม่แรงมาก อ๋อ มันก็ยังดีกว่าอุมติตี้ที่ผมมีอยู่ตอนเนี้ย เอาจริง ๆ มันก็ยังดีกว่าอุมติตี้ที่ผมมีอยู่ตอนนี้ โอเค เดี๋ยวไปต่อตัวต่อไปกันเลย วิลเลียมซาลิบาตัวล่าสุดแล้วก็มีน่าจะเป็นเรโตซานเชสนะ 4-4 ครับตัวนี้มิดฟิลด์จากโรม่านะครับผมลีกเซเรียอานะยืนทางขวากับยืนทางเซนเตอร์ได้นะครับผม เรนาโตซานเชสยังไงเป็นตัวลูกรักประจำของเกม EA อยู่แล้วนี่คือตัวที่แบบว่าขุมทรัพย์ลับอะเก่งทุกภาค ตึงทุกภาค มาใน playstyle ping pass นะ ผมจะบอกว่า playstyle เนี่ยเป็น playstyle ที่ผมชอบมากสำหรับการเล่น 4-3-2-1 เลยนะสำหรับมิดฟิลด์ที่ผมใช้ยืนอะ เพราะว่าแบบเวลาที่เราแบบเคาะเคาะบอลหน้าประตูแล้วเราเจาะเขาไม่เข้าแล้วเราใช้ ping pass เข้าไปอะมันได้เปรียบมากเลยนะ ping pass plus เนี่ยถือว่าเป็น playstyle ที่ผมค่อนข้างที่จะชอบเป็นอันต้นๆเลยนะ ถ้าเกิด combo กับพวก playstyle จับบอลอะ มันจะเป็นอะไรที่แบบ ลงตัวมากเลยแบบเจาะเจาะเขาไม่เข้าจ่ายยัดจ่ายแบบไอ้ R1x R2x อะหรือที่เพื่อนๆตั้งปุ่มอะไรก็ตามแต่ว่าแบบ จ่ายยัดเข้าไปแรงๆอะได้ผลนะ บางทีแบบเขาสวิตช์ตัวประกบไม่ทันแล้วไม่รู้ว่าจะส่งตัวไหนได้ไง เออ ผมว่า อันนี้ก็ของดีเหมือนกันนะครับผมถ้าเกิดผมเปิดได้ผมก็อยากจะได้ใช้เหมือนกันนะสำหรับ เรนาโตซานเชสนะ มีใครอีกไหมแล้วก็มีแลมตี้แลมตี้ทุ่มไกลครับตัวนี้แลมตี้ทุ่มไกลตัว Team of the Week ตอนต้นภาคนี่ถือว่าแบบตัวตึงเลย ตัวตึงเลยนะครับผม โอเค ทั้งหมดของทีมใหม่ที่เป็น player ธรรมดาก็น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวเรากระโดดไปดูที่ไอคอนกันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรนะครับผม ไอคอนมีใครให้เซอร์ไพรส์มีใครให้ว้าวบ้างไหมมันจะเอาโกคนไหนมาออกมาข้างนอกอีกวะเนี่ยไอคอนเนี่ย โอเค เปิดมาตัวแรกเลยครับ กาลินชานะครับผม playstyle Technical Plus นะครับผมกาลินชาปีกขวา ก็น่าจะเป็นตัวที่อัปเกรดมาจากทางด้านของตัว base ของเขาใช่ไหมสำหรับกาลินชานะ ส่วนตัวผมไม่เคยจับกาลินชาสักครั้งเดียว ผมเลยไม่รู้ว่าดีไหมมันอาจจะแบบว่าน้องๆของแจซินโยแหละผมคิดว่า เพราะว่าราคาเขาถูกกว่าแจซินโยใช่ไหม เออฮะ แล้วก็อีกคนนึงยาชินเซนเตอร์แบ็กโคยาชินเซนเตอร์แบ็ก6 ฟุต 2 นิ้วครับ ยาชินเซนเตอร์แบ็กมาใน dynamic แบบจับลูกบอลแบบโบราณด้วยครับผม skill move 2 weak foot 3 what ปราการหลังกำแพงรัสเซียครับผม ยาชินเซนเตอร์แบ็ก โอ้ pace 85 นะ ดู playstyle เกมรับดิ intercept 99ครับผม jumping 99 นะ แล้วมาพร้อมกับ block plus ด้วยครับเลฟยาชินเท่าไหร่วะเนี่ย ขอดูซิเลฟยาชินเท่าไหร่ครับ ยาชิน โอ้ไม่มีในตลาด PC เลยเนี่ยโอ้ไม่เป็นไร ราคาแรงไหมยาชินยังไง ใครทราบเม้นบอกกันได้นะครับผมสำหรับเลฟยาชิน โอเค เอามาเป็นเซนเตอร์แบ็กเลยเหรอ แล้วก็ลาอูกอนซาเลสครับผมเป็นตำแหน่งกองหน้าเหมือนเดิม playstyle ก็เหมือนเดิมนะครับผมปั่นทองเหมือนเดิมลาอูกอนซาเลส skill move 4 weak foot 5ผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบไม่ค่อยจำอะไรพวกนี้ได้นะไอ้ skill move กับ weak foot จำได้แค่บางตัวที่เราใช้ ก็ ผมคิดว่าอัปเกรดมาจากตัว base ของเขานั่นแหละ โอเคสำหรับลาอูกอซาเลสนะ มีใครอีกไหม เดนิสเบิร์กแคมป์ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเดนิสเบิร์กแคมป์หรือเปล่า ในตำแหน่งกองกลางนะครับผม 4-4 เดนิสเบิร์กแคมป์มาใน playstyle ping pass นะครับผม แล้วก็มีติกิตะกะด้วย ก็เหมือนเป็นพวกแบบมิดฟิลด์ตัวเชื่อมเกมเนาะ แล้วก็ออกบอลดีด้วยออกบอลสั้นได้บอกออกบอลสั้นเก่งอ่ะตัวเนี้ย แล้วก็แทงเร็วด้วยนะครับผมเดนิสเบิร์กแคมป์โอเค ตัวต่อไปน่าจะเป็นฮิวโก้ซานเชสหรือเปล่าใช่ไหมมาใน playstyle ฟรีคิกทองนะครับผมฮิวโก้ซานเชสอันนี้ขยับมาเป็นทางด้านของมิดฟิลด์ตัวรุกกับมิดฟิลด์ตัวรุกด้านซ้ายนะสำหรับฮิวโก้ซานเชสตำนานเม็กซิโก อีกทั้งมาเคิลลาวดูฟกับ Whiplash เหรอ น่าสนใจครับไมเคิลลาดูฟอันนี้ถูกขยับมาอยู่ในตำแหน่งของแบ็คขวานะครับผมไมเคิลลาดูฟผมว่าตัวนี้ใช้ได้ดิดูจากพลัง 4-4 เนี่ย แล้วก็ยืนทางขวาได้หมดเลยตั้งแต่มิดฟิลด์ยันแบ็คนะ ความเร็วไม่เร็วครับผม แล้วก็ heading โอ้โหโหม่งแม่นด้วย แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจอีกไหม ที่น่าสนใจจริงๆ ผมว่าน่าจะเป็น playstyle เขาแหละ Whiplash อะ ใช่แล้วเกิดใช้ combo กับทีโบกูตัวอะไรเงี้ย เอาเรื่องนะมาโคลาดูฟ ตัว base เขาเป็น trickster ใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้เป็นแค่ตัวแบบ ตัว whiplash ใช่ไหมโอเคสำหรับไมเคิลลาดูครับผม อันนี้น่าจะผ่านมาแล้วเนาะอันนี้เป็น SBC นะครับของ เอียนไรท์โอเค ต่อไปมิโลสลาฟโคเซ่เจ้าเวหาแต่มาในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับใช่ไหม มิโลสลาฟโคเซ่ในตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับผม ดูจากค่าพลังแล้วก็โอ้โห เป็นเหมือนมิดฟิลด์แบบตัวรับจ๋าเลยอะเพราะว่า playstyle นี่จาก 6 อย่างได้มา 4 อย่างนะครับผมสำหรับมิโลสลาฟโคเซ่ โอเค แต่ผมว่าน่าจะเฉยๆว่ะ น่าจะเฉยๆแต่งี้ก็ต้องรอดูก่อนดูกันก่อนแล้วกันว่าตึงไหมนะ มีใครอีกไหมที่มาอีกเพิ่ม น่าจะหมดแล้วแหละ ตัวมีมของโลกโซเชียลก็น่าจะเป็นเลฟยาชินแหละ ผมว่า แล้วก็ถ้าเกิดเอาแบบว่าราคาไม่แรงมากแล้วพอใช้ได้ผมว่าเมาเคิลลาวดูฟน่าจะเป็นตัวเลือกที่โอเคนะสำหรับไอคอนใน phase นี้นะ โอเค น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปรับ quest login ก่อนละกันว่าผมได้มาเท่าไหร่แล้ว แล้วก็มีใครเล่น FUT Champ แล้วบ้างไหมผมยังไม่เริ่มสักเกมเลย น่าจะเริ่มวันพรุ่งนี้นะครับผมแล้วก็น่าจะมา stream เล่น FUT Champ นะครับผมทุกคนในวันพรุ่งนี้น่าจะมาสักช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆยังไงก็ฝากกดติดตาม Twitch ผมไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าผม stream ในช่องทาง Twitch เนาะก็อยู่ตรงนี้ทางนี้เลยชื่อช่องกับ ชื่อช่องอยู่ตรงนี้ครับ ชื่อช่องไงก็ฝากไปกดติดตามใน Account Twitch ผมด้วยนะครับผมทุกคนขอบคุณมาก โอเค แล้วตอนนี้เกมเป็นไรอะ แล้วเกมค้างไปแล้วโอเคเดี๋ยวกลับมาต่อหลังเกม หลังผมรีเกมครับ กลับมาแล้วฮะ EA ผมว่าเอาจริงอะ EA มึงซ่อมเกมมึงเหอะค้างทุกวันเลยมีใครเป็นแบบผมไหมเกมแม่งค้างทุกวันต้องมานั่งรีเกมเนี่ยบ่อยมากเลยนะครับผมมีน่าจะมีใครเป็นแบบผมบ้างหรือเปล่า ไม่รู้เพราะอะไรซ่อมเถอะผมเห็นใน PlayStation หรือว่าใน Xbox ก็เป็นกันนะ เออ เป็นตลอดเลยอะแบบต้องมานั่งรีเกมตลอดเลย โอเค เดี๋ยวผมไปเปิดแพ็คที่ผมเก็บไว้ก่อนดีกว่าว่าผมได้ใครมาบ้างนะ 30 coin let's go Team of the Week ได้ปะล่ะ ขอทุกวันเลยอะไม่เคย เอ้ยเอ้ยมาเว้ย Team of the Week เอาใช่ปะเนี่ย หลอกกันปะเนี่ย ไม่หลอก เอามันอยากให้เราทำไอคอน เอา มันมาสนับสนุนการทำไอคอนของเราครับผม EA อย่างนี้ก็เจี๊ยบเลยครับผม ผมมี 85คูณ2กับ 84คูณ2นะครับทุกคน ได้ใครยังไง let's go มาดูกัน 85คูณ2อุ้ย โอ้โห เป็นอิตาลีครับผม กองกลาง อินเตอร์บาเลล่าปะ นี่โอ้ double เว้ยเฮ้ย double กับเอเดอร์สัน88เอา rate ใช้ได้ครับผมเหมือนผมจะไม่มีทั้งสองตัวเลยนะ ขอร้องละ บาเลล่าซ้ำโอเค เดี๋ยวไปหยอดในไอคอนแล้วกัน ไม่มีปัญหา ไม่ต้องห่วง ตัวแพ็ก let's go ได้ใครไหม โอ้โอ สีซีดนะครับผม สีซีด สีซีดทำใจหวั่นตลอด แต่ไม่ใช่นะ มาหลอกตลอด EA มึงช่วยแบบปรับเฉดสีให้แบบมันห่างๆกันหน่อยดิ ตาของคนแบบมีความหวังมันแบบ บางทีมันคิดไปเองอะแบบเนี้ย เหมือนเดิมอะผมชอบมองสีซีดไอตัว common เนี่ยเป็นโหดๆทุกทีเลยแทมมี่อับราฮัมใช่ไหม แทมมี่แจมมี่ โอเค ต่อไปผมขอเป็นอ่ะ two rare gold แล้วกัน let's go มา two rare gold สองใบขำๆ ยุบยุบยิบยิบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค ฮอลแลนด์ PSV ไม่ซ้ำก็พออ่ะ กลับมากันต่อครับผม 85คูณ2นะ 85คูณ2จัดไปฮะ มาเลย EA promo ปะล่ะ เอ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เลวานเหรอ ไม่เคยอยู่แล้ว ไม่เป็นเลวานอยู่แล้ว ไม่ป๊อปก็เปจอแล้ว double เหมือนเดิมครับผม เปจอ double เหมือนเดิมนะ ปาจอของเรามาพร้อมกับคันโรดี้89ว้าว84คูณ2 let's go ไม่ promo เหมือนเดิมนะวันนี้ น่าจะกำกำแล้วแหละเอเอบอกเอาสิทางเงี้ยผู้หญิงอ่ะ ตัวเดียวก็ผมไอรีนปาเรเดสนะ ไอรีนปาเรเดส โอเค สุดยอดดูโอสเปน เสร็จแล้วว่ะ ถึงเวลาอีกแล้วว่ะทุกคน จบครั้งสุดท้าย จบเรียบร้อยนะทุกคน มาแล้ว ช่วงเวลาของความสำคัญ moment แห่งความเชื่อ moment of truth แล้วทุกคน 87 บวก base และ Centurion Icon กลับมาอีกแล้ว แมงเม่าแบบกูกลับมาอีกแล้ว กูไม่เคยเข็ดหลาบจำอยู่แล้วนะ มาดูว่ารอบนี้จะส่งสถิติมาให้กูอีกหรือเปล่า ทำไอคอนแต่ละทีนี่บอกเลยปวดใจตลอด แต่ถามว่าเราเคยเข็ดเคยหลาบจำเคยแบบว่าละทิ้งมันไปไหมก็ไม่เคย นะครับผมจะต้องให้มันทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจสักกี่ครั้งกี่หนเราก็ไม่เคยที่จะ หันหลังให้กับมันเลยสักครั้งเดียว มันกวักมือเรียกกูวิ่งหามันตลอด เอาละถึงเวลาแล้ว one of two 87บวก Base Centurion Icon Let's go EA มาขอตึงๆหน่อยเว้ย อ้า See you goodbye ครับทุกคน ฝากกดซับด้วยนะ Peace.